มหัศจรรย์พันธุ์กาย ไข่ไก่ชินโช
ทำไมเด็กเล็กถึงนอนดิ้นนะครับและสีที่ถูกต้องก็คือสีแดงหรือ น้ำเงินสีน้ำเงินครับ
ถูกคนเดียวเลย ถูกคนเดียวเลย
คนเดียว
แต่พี่หอมเนี่ยจะเป็นคนที่ present แล้วเนี่ยข้อมูลคือฟังดูเนี่ยนะคะคือคำว่า hyper hyper คือมากๆ activity มากๆมันก็เลยอาจจะหลงประเด็นไปได้นะคะว่าอาจจะเป็น hyper sympathetic เรามาพูดถึงคำว่า sympathetic มันคือระบบประสาทอัตโนมัติอันนี้ก็คือจะมีโอ้โหความดันขึ้นหัวใจเต้นเร็วมากนะคะโอ้โหแบบอุณหภูมิสูง
เป็นภาวะ
ใช่ค่ะเป็นภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะ
ไปฟัง
เดี๋ยวไปฟังน้องท็อปอธิบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
เชิญเจ๊หอมไปนั่งเลยนะฮะเชิญนั่งเลย เอาละครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณสงสัยนะครับว่าทำไม growth hormone เนี่ยถึงทำให้เด็กเนี่ยนอนดิ้นกันได้วันนี้ผมมี VTR ตัวหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยไขข้อสงสัยแน่นอนครับเชิญชมครับ
ที่เรามากันนี้ก็คือโรงเรียนอนุบาลค่ะ เด็กๆทุกคนต่างก็ดูแข็งแรงกันทั้งนั้นเลยนะคะ ว่าแล้วเราก็ไปถามคุณแม่ทั้งหลายเรื่องนอนดิ้นของลูกๆกันเลยค่ะ
เขาเตะผ้าห่มกระจัดกระจายแขนขาก็ออกจากผ้าห่มหมดเลยแล้วค่ะเตะหมดเลยค่ะ
ค่ะตอนกลางคืนนั้นตื่นมาก็หายไปแล้วต้องได้ตามหาตลอดเลยละค่ะลูกฉันเนี่ยค่ะ
เวลาเขานอนเนี่ยเหมือนนึกว่ากำลังแข่งกีฬาอยู่ในงานแข่งกีฬานะคะตัวเขานี่หมุนไป360องศาเลยนะคะ
เด็กๆก็ดูจะมารยาทดีกันทุกคนนะคะ ดูสิคะน่ารักจังเอ๊ะว่าแต่เด็กๆจะเป็นอย่างที่บรรดาคุณแม่บอกจริงหรือเดี๋ยวเราไปตามดูถึงที่บ้านกันเลยค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ ผู้ที่จะมานอนดิ้นให้เราดูกันก็คือน้องมิซุโนะยูริจังเด็กหญิงอายุ6 ขวบค่ะ
นี่ ดูนี่สินะ
สองทุ่มครึ่งกว่าแล้วใกล้จะได้เวลาเข้านอนของยูริจังแล้วล่ะค่ะ
อยากเล่นต่ออีกหน่อยง่วงนอนหรือยังล่ะลูกฮะ ยังไม่ง่วงเหรอจ๊ะ ฮะ อยากเล่นต่ออีกอ่ะ
ไปนอนกันเถอะ
ได้เวลานอนแล้วนะจ๊ะ อยากเล่นอยากเล่น นอนจ้ะนอน
ไม่ได้ไม่ได้ได้เวลานอนแล้วจ้า ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ นอนไปได้10 นาทียูริจังก็เริ่มง่วงจนหลับไป แหม หลับได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูเชียวนะคะ ผ่านไป30 นาทียูริจังยังไม่ได้ดิ้นเลยล่ะค่ะ แต่ว่า 1 ชั่วโมง 10 นาทีผ่านไป ยูริจังก็เริ่มลุกขึ้น แล้วก็กลิ้งไปรอบๆจนออกนอกหน้าจอกล้องไปเลย ดูสิคะเนี่ย
ไปแล้ว
งานกีฬาสีตอนกลางคืนที่คุณแม่บอกมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไปกับที่เดิม
หลังจากเงียบไปสักพักก็เริ่มขยับไปมาอีกรอบ
ใช่เดี๋ยวก็วนเดี๋ยวก็นั่น
อ๋อคืนนี้ยูริจังดิ้นออกนอกผ้าห่มแล้วรวม10 กว่ารอบค่ะ แหมยูริจังก็นอนดิ้นเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ
ไม่ชอบนอนผ้าปก
ทีนี้ เรามาทดสอบกับเด็กผู้ชายดูกันบ้างค่ะ มาดูกันนะคะว่าน้องคนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ครั้งนี้ก็คือน้องฮิรามะเรียวโนสุเกะคุงอายุ 6 ขวบ ครั้งนี้เราก็จะเริ่มถ่ายกันเหมือนกับตอนถ่ายยูริจังคือเริ่มตั้งแต่ 3 ทุ่มกว่าจนถึงเช้าค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะเรียวสุเกะคุง และหลังจากที่ห่มผ้าให้สักพักก็ยังไม่แสดงอาการนอนดิ้นแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่า1 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็เริ่มดิ้นไปมาแล้วล่ะค่ะ สรุปว่าในหนึ่งคืนนั้นเรียวสเกะคุงดิ้นไปมาและถีบผ้าห่มทั้งหมด 9 ครั้ง อาการดิ้นของเรียวสเกะคุงนั้นไม่ปรากฏในช่วงที่เพิ่งเข้านอนแต่จะปรากฏหลังจากที่เข้านอนไปประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เอ๊ะนี่หมายความว่ายังไงกันแน่นะเนี่ย ในช่วงที่ทำการทดสอบยูริจังทางทีมงานได้ติดตั้งเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิไว้บนผิวของยูริจัง โดยในช่วงแรกที่เริ่มนอนอุณหภูมิที่วัดได้คือ 32 องศา หลังจากนั้น 1 ชั่วโมงช่วงที่เริ่มนอนดิ้นนั้นอุณหภูมิที่วัดได้อยู่ที่ 35 องศา หลังจากที่นอนดิ้นไปสักครู่ก็จะนอนนิ่งไปสักพักหนึ่งในช่วงนี้อุณหภูมิก็ลดลงเหลือ 32 องศา และเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นยูริจังก็จะเริ่มนอนดิ้นอีกครั้งค่ะ การที่ยูริจังนอนดิ้นนั้นเกี่ยวข้องกันกับอุณหภูมิบนผิวร่างกายอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แล้วทางทีมงานจึงได้ทำการทดสอบกับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 5 ขวบถึง 6 ขวบอีก 20 คน ผลปรากฏว่าผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันค่ะ เมื่อนำผลลัพธ์ของเด็กทั้ง 20 คนมาทำเป็นกราฟก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มเข้านอนไปจนถึงประมาณ 1 ชั่วโมงให้หลังจะเป็นช่วงที่ร่างกายมีอุณหภูมิสูงที่สุด ทำไมถึงเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นกันแน่นะ กุญแจที่จะไขความลับนี้ได้ถูกค้นพบในปี 2000 ค่ะ โดยนักวิจัยชาวอเมริกัน ศาสตราจารย์อีฟ บังโคตาจากมหาวิทยาลัยชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยได้ทำการทดสอบจากวัยรุ่น 8 คน ด้วยการให้นอน และผลปรากฏว่าในช่วงที่นอนนั้น ร่างกายจะหลั่งสารฮอร์โมนที่ช่วยในการเจริญเติบโต เมื่อเริ่มเข้านอน ฮอร์โมนที่ช่วยในการเจริญเติบโตที่หลั่งออกมาจะน้อย แล้วจะค่อยๆเพิ่มขึ้น จนกระทั่งหลังจากนั้น1 ชั่วโมง จะเป็นเวลาที่ฮอร์โมนหลั่งออกมามากที่สุด จึงสรุปได้ว่าผลการทดสอบกับเด็กที่นอนดิ้น 20 คน และงานวิจัยของนักวิจัยชาวอเมริกัน มีความเกี่ยวข้องกัน โดยใช้ข้อสรุปนี้จึงสามารถบอกได้ว่า เหตุผลที่เด็กเล็กนอนดิ้นนั้น เพราะฮอร์โมนช่วยในการเจริญเติบโตที่หลั่งออกมานั่นเองล่ะค่ะ
หลายๆคนนะฮะได้ชมVTRไปแล้วนะฮะจะมีข้อสงสัยนะครับวันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญจะมาช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะครับขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิประกสิทธิ์ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับขอเรียนเชิญครับคุณหมอช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยฮะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ growth hormone เนี่ยทำให้เด็กๆเนี่ยโอ้โหดิ้นกันแบบว่า
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหบอยขนาดนี้เลยฮะตอนนอน
อันนี้ <laughs> ครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยหน้าที่หลักของ growth hormone เนี่ยคือ growth hormone จะเป็นหน้าที่ในแง่ของการเจริญเติบโต การเจริญเติบโตเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็คือจะต้องมีการสร้างพลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นกลไกหลักอันหนึ่งของ growth hormone เนี่ยคือการเผาผลาญไขมันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกไตรกลีเซอไรด์นะครับ เมื่อมีการเผาผลาญไขมันเสร็จเนี่ยนะครับ ร่างกายก็จะมีเมตาบอลิซึมที่สูงขึ้น แล้วก็จะทำให้อุณหภูมิผิวกายของเด็กเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ เมื่ออุณหภูมิผิวกายเพิ่มขึ้นเนี่ย มนุษย์เราก็มีกลไกในการที่จะต้องพยายามระบายความร้อนของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะระบายความร้อนเนี่ย เราก็จะต้องมีการขยับตัวนะครับเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อทำให้ความร้อนเนี่ยมันระบายออกไปได้ แต่จะเห็นว่าเด็กเนี่ยไม่ได้ดิ้นกันทั้งคืนนะครับ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับ growth hormone มันเริ่มตกลง เมตาบอลิซึมมันลดลง อุณหภูมิกายลดลงแล้วเนี่ยเด็กก็จะเริ่มนิ่งได้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านที่มีลูกในที่นี้เนี่ยคงเห็นว่าพอใกล้ ๆ รุ่งเนี่ยลูกจะหยุดดิ้นละแล้วก็อาจจะเข้ามาซุกหาเราด้วยซ้ำเพื่อจะหาความอบอุ่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดห้องใส่ติดแอร์หรือมีการควบคุมอุณหภูมิก็อาจจะทำให้เขาเย็นเกินไปครับ
อย่างนี้โดยธรรม
อ๋อเริ่มหนาวอย่างนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ฮะ
ก็จะเริ่มหนาวตอนใกล้รุ่งแล้วครับ ตอนใกล้รุ่งนี้ก็จะเริ่มมาหาเรา
อ๋อ ลูกผมเป็นพอตอนจะห่มผ้าตอนแรกๆนะมันก็ไม่เอาร้อนร้อนร้อนแล้วตอนคืนมันก็ถีบหมดเลย
ครับ ครับ ถีบหมดเลยครับ
เสร็จแล้วพอตอนเช้าหนาวพ่อผ้าห่ม ผ้าห่ม
ทั้งที่ตัวเองถีบไปเองว่าอย่างนั้นเองนะฮะนี่โดยธรรมชาติเนี่ยครับเด็กเล็กทุกคนเนี่ยจะดิ้นทุกคนเลยไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็คงจะดิ้นทุกคนนะครับ ก็คงดิ้นมากดิ้นน้อยก็คงเป็นไปแต่การตอบสนองของร่างกายต่อระดับ growth hormone ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ
จากที่เห็นใน VTR เนี่ยก็เป็นเด็กอายุประมาณ 4-5 ขวบที่อยากจะถามคุณหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กเขาจะหยุดดิ้นกันตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ จริงๆในการหลั่งของ growth hormone เนี่ยจะหลั่งตลอดนะครับในช่วงของวัยเด็กที่มีการเจริญเติบโตนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เมื่อเด็กเนี่ยข้ามพ้นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นตอนปลายแล้วอายุ 18 ไปแล้วเนี่ยระดับมันก็จะเริ่มลดลงใกล้เคียงกับระดับวัยผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะนอนดิ้นผู้ใหญ่ก็เลยจะนอนดิ้นน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่หลั่ง growth hormone นะครับ growth hormone เราก็ยังหลั่งอยู่แต่ว่าปริมาณเนี่ยมันเริ่มลดลงนะครับ
เพราะเราไม่ต้องเจริญเติบโตแล้วใช่ไหม
เราหยุดการเจริญเติบโตแล้วครับเพราะว่ากระดูกเราปิดหมดแล้วครับ
มันคือไปซ่อมแซมแทนแล้วใช่ไหม
ตอนนั้นเป็นหน้าที่อีกลักษณะหนึ่งคือการซ่อมแซมครับเพราะว่า ตัว growth hormone เนี่ยมัน action ผ่านโปรตีนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า insulin like growth factor 1นะครับหรือ IGF-1 ตัว insulin like growth factor 1เนี่ยจะมีหน้าที่ในแง่ของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างไขมันนะครับแล้วก็เพิ่มพวกเซลล์กระดูกอ่อนด้วยครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้เพิ่มเติมกับพวกเรานะครับรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิประครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาตรงนี้เรียบร้อยนะครับลานประหารไข่ไต
ทำอะไรรุนแรงนะ
โอ้โห
บอกเลยว่าหนักมาก
อย่ามาคูอย่ามาคูไม่กลัวหรอก
อย่าบอกมาก
อ่ะสุภาพสตรี
มัดมือมัดมือมัดไว้หลังไว้หลังไว้หลังเบาๆก่อนเอาเบาๆก่อนเอาเบาๆก่อน
เฮ้ย อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ทายว่าเป็นตัวอะไรคะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งขอเตรียมใจแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
งูตะขาบไม่ใช่นะ
โอ้สงสารน้องอ่ะ
เอาจริงเหรอพี่ลิง
จริงจริง
เฮ้ย พี่หนูขี้กลัวมากหนูเป็นคนขี้กลัวมาก
จริงๆไม่น่ามีอะไรพอเฮ้ยให้มันผวากันไปหมดอ่ะ
หน่อยนะ
เย็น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  โอเคนี่ยังไม่หมดเลยเหรอเนี่ย
ไม่อยากดูอ่ะไม่กล้าดูอ่ะ ไม่กล้าดูจริงๆอ่ะเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
น่ากลัวมากกลัวมาก ออกไปหมดยังอ่ะ
โอ้กินไปแล้ว ไม่เอาไม่มีอะไรแล้ว
โอเค
โอเคปรบมือให้หน่อยนะครับ
โอ้ยงูด้วย
คือจริงก็ไม่มีอะไรแต่ว่าปิดตาจินตนาการ
คนเรามันจินตนาการไปเองไง
มารายการเรารู้สึกยังไงบ้าง
พี่ตุ๊กก่อน
สนุกค่ะสนุกจริงๆสนุกมากแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็เป็นคนสนใจเรื่องของร่างกายเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว
พี่โจ๊กเกอร์
ก็ได้ความรู้2อย่างเลย ก็คือในเรื่องของน้ำนมแม่แต่ว่าผมผ่านจุดนั้นมาแล้วแต่ว่าที่สำคัญคือตอนนี้ในเรื่องของการดิ้นของเด็กถือว่าเป็นสิ่งที่ถ้าไม่มารายการนี้ไม่มีทางรู้เด็ดขาด
อย่างของผมนะครับวันนี้มาได้รับรู้ไป2เรื่องนะครับการนอนดิ้นกับน้ำนมแม่แต่ก็จะติดตามรายการนี้ไปตลอดเพราะว่าดูแล้วก็มีสาระแล้วก็ให้ความรู้ ใช้ได้ร่างกายของพวกเราเนี่ยนะฮะอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับผมความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์นะครับไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับ
ท่านใดที่มีคำถามหรือว่าอยากที่จะรู้เรื่องอะไรสามารถพูดคุยกับเราได้นะคะทาง Facebook Fanpage มหัศจรรย์พันกายนะคะเพียง search เข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่ามหัศจรรย์พันกายก็จะสามารถเข้ามากดไลค์ Facebook ของเรา
คือกดไลค์เถอะค่ะเพราะว่าประโยชน์ก็จะได้จากตัวคุณ
ทำอะไรจะได้ไปไหน
มีให้ร่วมสนุกไปต่างประเทศด้วย
ไปถึงประเทศญี่ปุ่นไปดูว่าตำราไข่ไตนั้นเป็นอย่างไร อ้าวอย่าลืมนะครับผมกลับมาสนุกสนานกันใหม่นะครับกับรายการที่มีสโลแกนว่ายิ่งค้นคว้ายิ่งมหัศจรรย์นะครับและอย่าลืมครับติดตามกับมหัศจรรย์พันกายวันนี้สวัสดีครับ